คำถามของคุณไมค์ค่ะบอกว่าเวลานอนตะแคงแล้วรู้สึกน้องดิ้นถีบตรงที่เราตะแคงคือเรานอนทับเขาหรือเปล่านะคะอันนี้ก็เป็นคำถามที่หมอเจอบ่อยเหมือนกันว่าเวลาที่คุณแม่นอนบางท่าเวลานอนบางท่าซึ่งบางคนเนี่ยไม่ได้เป็นท่าตะแคงนะบางคนบอกว่าเป็นตอนนอนหงายบางคนเป็นตอนตะแคงซ้ายบางคนเป็นตอนตะแคงขวาซึ่งตรงนี้ขึ้นกับแต่ละคนเลยไม่ได้มีความสำคัญอะไรหมอต้องบอกก่อนว่าไม่ได้มีความสำคัญอะไรหมายความว่ายังไงหมายความว่าไม่ว่าคุณแม่จะนอนตะแคงไปข้างใดก็ตามนะคะหรือนอนหงายก็ตามเนี่ยบอกเลยว่าเด็กไม่ได้ถูกกดทับ เด็กไม่ได้ถูกกดทับและเราไม่ได้ทับลูกนะคะเด็กอยู่ในมดลูกเพียงแต่ว่า คุณแม่ต้องคิดภาพตามมดลูกเราเหมือนลูกโป่งแล้วเด็กอยู่ข้างในนะคะเป็นลูกโป่งที่มีน้ำอยู่เต็มไปหมดเลยแล้วก็มีเด็กอยู่ข้างใน ทีนี้เวลาที่เรามีการเคลื่อนไหวตัวโดยเฉพาะเวลาเราพลิกตะแคงซ้ายตะแคงขวาเนี่ยมดลูกปกติจะอยู่แนวตรงแบบนี้อันนี้คือแบบให้เห็นภาพเฉยๆนะมดลูกเราไม่ได้อยู่ตรงกลางแบบ 100% นะคะแต่เป็นว่าปกติจะอยู่ในแนวตรงแต่ถ้าเราพลิกปุ๊บมดลูกก็จะมีการเคลื่อนเพราะว่า มดลูกสามารถเคลื่อนที่ได้อันนี้คือดูภาพออกไหมคะที่หมอทำมือแบบนี้คุณแม่ดูภาพออกใช่ไหมคือมดลูกตรงนี้คือปากมดลูกปากมดลูกจะอยู่กับที่แต่ตัวมดลูกค่ะสามารถเคลื่อนที่ได้ เวลาที่มดลูกมีการขยายตัวขึ้นแล้วมีเด็กอยู่ข้างในหน้าท้องเราแน่นอนก็มีการขยายตัวเพื่อเพิ่มพื้นที่ให้มดลูกสามารถแบบขยายตัวได้ไม่อึดอัดเกินเขาก็จะสามารถมีพื้นที่ในการขยับนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่มีการขยับตัวหรือมีการเปลี่ยนท่าทางมดลูกก็มีการเคลื่อน และเวลาที่มดลูกมีการเคลื่อนค่ะเด็กที่อยู่ข้างในเขาก็จะรู้สึกถึงแรงเคลื่อนไหว เขาก็จะมีการตอบสนองด้วยการดิ้นด้วยการถีบด้วยการเตะอะไรแบบนี้นะคะก็แล้วแต่เขาเลยค่ะไม่สามารถบังคับได้นะคะแต่ไม่ได้เป็นตัวที่บอกว่าเขาไม่สบายตัวหรือเขาอึดอัดเพียงแต่ว่าถ้าสมมติว่าการที่ลูกเตะลูกถีบเนี่ยมันเยอะซะจนคุณแม่ไม่สามารถที่จะนอนได้อะคือเราไม่สบายตัวเองคือน้องน่ะสบายดีแต่เราอ่ะไม่สบายเพราะว่าเราโดนถีบถูกไหมแล้วเราก็จะนอนพักเราก็อาจจะสะดุ้งตื่นขึ้นมาสิ่งที่ทำคือเราก็เลยจำเป็นจะต้องเปลี่ยนท่าไปอยู่ในท่าที่เราสบายตัวก็คือหมายความว่ายังไงพอเราเปลี่ยนท่าแล้วน้องเขารู้สึกว่าเขาแบบ สบายอ่ะน้องเขาก็จะหลับ คุณแม่ก็จะได้นอนนะคะเพราะฉะนั้นลองหาท่าที่เราสบายตัวรวมทั้ง ไม่ทำให้น้องแบบตื่นเต้นหมอใช้คำนี้นะแต่จริงๆคือไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคือเอาเป็นว่าเพื่อให้เห็นภาพแล้วกันเวลาที่เด็กมีการเคลื่อนไหวในมดลูกค่ะแล้วบังเอิญเป็นจังหวะที่อาจจะทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นเขาก็มีการดิ้นเยอะแต่ว่าเวลาที่เขารู้สึกคลามรู้สึกว่าเขาสงบอะค่ะเขาก็จะนอนหลับนะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันเป็นปฏิกิริยาธรรมดาเป็นธรรมชาติไม่ใช่เรื่องผิดปกติไม่ได้เป็นตัวที่บอกว่าน้องกำลังอึดอัดแล้วก็ไม่ได้เป็นตัวที่บอกว่าน้องกำลังไม่สบายอะไรหรือเปล่าไม่มีนะคะไม่เกี่ยวเลยนะคะจริงๆน้องดิ้นน่ะดีแล้วแปลว่าน้องเขาสุขภาพแข็งแรงเขาถึงดิ้นได้แรงถูกไหมแต่เวลาที่เด็กดิ้นแรงจนเกินไปเนี่ยคุณแม่ก็จะอึดอัดหรือว่านอนพักไม่ได้หรือนอนอยู่อาจจะสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะว่าน้องถีบอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเจอบ่อยนะคะอาจจะทำให้เราอ่อนเพลียได้เพราะฉะนั้นตอนช่วงนอนค่ะหาท่าที่เหมาะกับเราไม่สามารถบอกได้ว่าท่าไหนเพราะว่าบางคนนอนตะแคงแล้วลูกหลับดีอ่ะคือลูกไม่ได้ถีบแบบจนกระทั่งคุณแม่ไม่ได้นอนอ่ะคุณแม่ก็นอนตะแคงได้แต่ถ้าคุณแม่ท่านไหนนอนตะแคงแล้วพบว่าลูกถีบจนนอนไม่หลับคุณแม่จำเป็นต้องนอนหงายก็นอนหงายได้ค่ะอย่างที่หมอบอกไปนะคะในอายุครรภ์ที่ไม่ใช่ระยะเจ็บครรภ์คลอดคุณแม่นอนท่าไหนก็ได้ตะแคงซ้ายตะแคงขวานอนหงายได้หมดหรือแม้กระทั่งอยากจะนอนคว่ำก็ไม่ห้ามนะคะแต่จะต้องมีหมอนน่ะรองที่บริเวณหน้าอกนิดนึงเพื่อไม่ให้เรานอนเอาตัวไปทับกับมดลูกแต่เอาตรงๆถ้านอนคว่ำก็ไม่ได้แนะนำหรอกแต่มีคุณแม่บางท่านจริงๆที่นอนหลับได้ต่อเมื่อนอนคว่ำซึ่งถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าคุณแม่ท่านนั้นน่ะที่หมอเคยเจอนะอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่เคยเจอนะคะก็คือคุณแม่น่ะมีขนาดท้องที่ใหญ่มากคือท้องใหญ่มากพอนอนหงายปุ๊บมดลูกน่ะกดทับจนคุณแม่หายใจไม่ออก นอนตะแคงก็ไม่ได้เพราะพอนอนตะแคงแล้วมดลูกใหญ่มากแล้วดึงผนังหน้าท้องจนเจ็บท้องคือนอนไม่ได้เลยก็เลยต้องนอนในท่าที่เรียกว่าคว่ำหน้านิดหน่อย คือเอาท้องเนี่ยวางไว้กับเตียงแล้วก็ตัวเนี่ยเอียงเอียงนิดนึงในลักษณะพูดไปก็คล้ายๆคว่ำแต่ไม่ได้คว่ำแบบ ไม่ได้คว่ำจริงๆอะค่ะเป็นคว่ำกึ่งตะแคงแต่ท้องมันคว่ำนะคะซึ่งคุณแม่ก็เลยมาถามหมอว่าเขานอนท่าเนี้ยจะทับลูกไหมก็กลัวลูกจะเป็นอันตรายอีกแต่แม่นอนท่าไหนไม่ได้จริงๆหมอก็บอกเลยว่าไม่เกี่ยวค่ะคือนอนท่าไหนก็ได้ที่คุณแม่สบายตัวถ้าคุณแม่ยังไงคือหมอเชื่ออยู่แล้วว่าคุณแม่ไม่มีคุณแม่ท่านไหนสามารถนอนคว่ำแบบทับท้องแบบ 100% ได้อย่างมากเราก็แค่นอนตะแคงที่แบบกึ่งคว่ำแล้วเราก็เอาหมอนมาหนุนนะคะอันนี้เพื่อ เรียกว่าอะไรเพื่อความสบายตัวของเราค่ะซึ่งสรีระร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกันก็เอาท่าที่เหมาะๆท่าที่เรานอนแล้วหลับท่าที่เด็กไม่เตะไม่ถีบจนเกินไปเพราะจะทำให้เรานอนไม่หลับเอาประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ